ศูนย์การทหารปืนใหญ่ ค่ายภูมิพล จังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี เทิดทูน และพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ ที่สโมสรนายทหาร ศูนย์การทหารปืนใหญ่ ค่ายภูมิพล จังหวัดลพบุรี พลตรีพิสิทธิ์ ปัญญานะ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ เป็นประธานนำข้าราชการกำลังพล ตลอดจนสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาศูนย์การทหารปืนใหญ่ พร้อมด้วยคณะครู นักเรียน โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์สองเหล่าสร้าง ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวนสิบรูป พร้อมทั้งร่วมประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ภัทรสุธาพิมลรัตน์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ สี่สิบหก พรรษา ในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทั้งนี้เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี เทิดทูน และพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ในการทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างเป็นอเนกประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ พระราชจริยวัตรอันงดงาม อีกทั้งยังได้ตั้งพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ในการสืบสานรักษาต่อยอดและแพร่ขยายพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริการทรงงาน เพื่อบรรเทาความทุกข์ยาก ความเดือดร้อนของประชาชนให้ได้มากที่สุด ด้วยพระราชหฤทัยห่วงใยอาณาราษฎร และบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว พระองค์ทรงพระราชทานถุงยังชีพให้แก่ประชาชน รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายรายการสำหรับโรงพยาบาลในประเทศไทย รวมทั้งพระราชทานน้ำยาตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า กรมแพทย์ทหารบก นอกจากนี้ยังได้พระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า โดยพระราชทานพระราชอนุญาตให้นำที่ดินในโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จำนวน สามสิบ แห่งทั่วประเทศ มาใช้ในการสนับสนุนการจ้างงาน พร้อมกับการให้ความรู้ในด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่ แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบเพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมทั้งเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยในการบริโภคต่อตนเองและครัวเรือน รวมถึงชุมชนอย่างถาวรยั่งยืนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจาก ต้นสมชายเกตฉาย ผู้สื่อข่าวททบลพบุรี ติ๋มบัวทอง ข่าวโซเชียลณเดชน์ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้